อืม Not for real. ทำอะไรคะลูกค้า
กินข้าว
กินข้าว เอาอันนี้มันเป็นข้าวเหรอลูก ไม่ใช่ข้าว มันคืออะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว อืม โอ้อยากให้เปิดคลิปให้จังเลย ไม่ได้เปิดคลิปให้แม่นานแล้ว อ๋อมีการหยุดหนังด้วย
สวัสดีค่ะมาพ่อกับแม่มาอีกแล้วจ้ะ
เมื่อนี้สิเฮ็ดอีหยังเนาะที่เฮานี่
ทำปอเปี๊ยะ
ทำปอเปี๊ยะเหรอทำปอเปี๊ยะเฉยๆ หลังจากโรงเรียนปิด ปิดช่วงหน้าหนาวไปแล้วอาทิตย์หนึ่งเนาะจ้ะวันนี้ก็เป็นวันจันทร์จ้ะเอมม่าก็ไปโรงเรียนม่วนบ่อีหลาไปโรงเรียนมื้อนี้
ไม่ค่ะ
บ่ม่วนเลย ว้าย สิได้เป็นครูบัดนี้แล้ว
เอ็มไม่อยากเป็นครู
อยากเป็นครูเตี่ย ไม่อยากเป็นนางแบบหรอปะ นางแบบก็อยากเป็น
อืม
โอ้ยนางแบบก็อยากเป็นคุณครูก็อยากเป็นบัดนี้ จากคุณสา ซอยหรือหั่นเหรอแครอทให้แล้วจ้ะ ก็มาทำปอเปี๊ยะนะจ๊ะเอ็มม่าบอกว่าแม่จะทำปอเปี๊ยะวันนี้จ้ะ ปรุงรสเสร็จแล้วเว้ย ปรุงรสเสร็จแล้วก็แซ่บจะนัวแล้วก็ใส่วุ้นเส้นที่เราตัดเราหั่นไว้เนาะ ทำง่ายๆ อันนี้สองแพ็คเลยด้วยจ้ะ แม่เอ็มม่าห่อขนาดสี่สิบ สี่สิบเอ่อสี่สิบ เอ่อปอเปี๊ยะมันจะมีหลายขนาดเนาะขนาดสี่สิบสองแพ็คจ้ะ เนื้อบดก็ เนื้อบดก็สี่ สี่แพ็คเนาะ ไม่มีอะไรสีเขียวเลยต้นหอมผักชีไม่มี เสร็จแล้วก็จะใส่ถาดได้จะใส่ถาดแล้วเอาไปผึ่งลมเย็นๆข้างนอกมันถึงจะอุ่นเร็วเนาะจะได้ห่อเร็วๆหิมะตก อีกแล้วกำลังห่อนกำลังว่าจะห่อปอเปี๊ยะจ้ะ ว่าจะห่อปอเปี๊ยะ หิมะก็ตกลงมาพอดีเลยเห็นไหมเนี่ย อืม เริ่มบางเบาแล้ว ตกไม่แรงจะตกไม่แรง อันนี้ก็ใกล้ละลายแล้วละลายใกล้หมดแล้ว แต่หิมะก็ตกมาใหม่เนาะจ้ะ ข้างหลังก็ตกแล้วจ้าโอ้ยพอมาข้างหลังเพิ่งรู้ด้วยจ้ะพี่น้องคือหิมะไอ้ลูกเห็บมาตกก่อนตกก่อนอยู่แล้วแล้วค่อยหิมะตกเนาะจ้ะนี่ไงไปเบิ้งข้างนอกเมื่อกี้แม่เอม่าไม่ได้อยู่ใกล้พื้นดินเนาะก็ไม่ได้สังเกตไงไม่เห็นแต่อันนี้นะเห็นปะลูกเห็บมันจะเป็นก้อนกลมๆอย่างนี้จ้ะเนี่ยโอ้ลูกเห็บตกก่อนจ้าแล้วก็เป็นหิมะเห็นบ่นี่กินได้เด้อนี่ เพราะว่ามันเป็นลูกเห็บใหม่ แดดก็อยากออกเนาะหิมะกระตกลูกเห็บกระตก อันนี้เป็นกล่องโฟมที่ว่าสั่งปิดกับไอ้น้อยมาด้วยใจยังไม่เก็บ ดูไม่ได้ใส่ถุงเท้าด้วยอย่าดูตีนเปิ่มด้วยเนี่ย กำลังจะห่อปอเปี๊ยะว้ายตีนทำไมเปิ่มจัง เริ่มเบาบางแล้วเนี่ย
Tar du bare med fingrene sånn, eller?
ตั้งแต่แต่งงานกันมาคุณสาเคยห่อปอเปี๊ยะช่วยครั้งหนึ่งนานหลายปีแล้วจะรอบนี้ก็เลยบอกว่าเธอต้องช่วยฉันนะเพราะว่าวันนี้ฉันมันไม่ทันเวลาเลยเพิ่นก็เลยซอยจ้ะ
Ja, det vet ikke.
อืม Alla må ha alt. Den. Så dra tilbake.
Ja, du skal gjøre sånn etterpå.
Ja.
Der.
Mm. Oh, oi. Ja. Han gjør det som i, i, i kammeret sen. I, i, i sin.
Hva skal du gjøre for å ha på lyden, da?
Mm?
Du skal gjøre, skal ha på bare der.
Det? Mm.
Så skal ha på fingeren.
Ja. สรุปรอบนี้อ่ะห่อแปดสิบชิ้นได้จ้ะเด้อ อ่าแม่เอมม่าห่อให้คุณสาดูแค่สามสี่อันจากนั้นคุณสามาห่อและเอมม่าก็เลยมาห่อช่วยพ่อเพราะว่าเอมม่าชอบห่อ อืมส่วนอันนี้เค้กแครอทจ้ะพี่ออยเป็นคนทำทำงานแล้วมามาพักเที่ยงแล้วกลับบ้านมาทำเค้กแครอทสี่โมงครึ่งแล้วจ้ะตอนเนี้ย อันนี้ช่วยกันขยันขันตอนนี้เอมม่ายังไม่ได้ช่วยด้วยจ้ะเอมม่าเล่นโทรศัพท์อยู่หลังจากแม่เอมม่าทำเสร็จเอมม่าก็จะมาช่วย ก็เป็นอันว่าแปดสิบชิ้นแม่เอมม่าช่วยสามสี่ชิ้นเองนอกนั้นพ่อกับลูกเขาทำวันนี้ต้องมอบรางวัลให้จ่าเก่งมากๆเลย
Skal vi vise nå? Se forskjell i laget og pappalaget skal du se.
เอ็มมะ อย่า
Det er du som skal si. Du skal si det til filmen.
โอ้ยอ่ะ ไหนล่ะ Du sa ingenting เธอเหรอ
Nei, her er det. Ikke sånn noe ennå.
อืม อันนี้เค้กแครอทพี่ออยทำจ้ะ โปะหน้าให้มัน
Jeg bare ชอบค่ะ
ครีมอร่อยอร่อยแม่ก็
Jeg bare ชอบแครอท
ชอบแครอทนั่นไงแครอทอ๋อชอบเค้กแครอทนึกว่าชอบแต่แครอทจะให้กินแต่แครอท
เค้ก Å, så fin du var, mamma.
อื ม
Å, søta mi.
พี่ออยเพิ่งเลิกงานมาจากอนุบาลจ้ะ เลิกสี่โมงครึ่ง แขกมาห้าโมงใกล้แล้วอ้านั่นแหละลูกทำ ไว้ก็เห็ดแก้มสวยแท้ป่ะลูก มีครอบครัวหนึ่งมาเมื่อกี้ ทีนี้เขาเห็นพวกแม่มายังไม่ว่างเข้ามาสี่โมงครึ่งเนาะยังทำไม่เสร็จเขาก็เลยลงไปเล่นกับป้าข้างล่างก่อนจ้ะแล้วเขาจะขึ้นมาใหม่
Ja. Hva
อันนี้ทอดทอดทอดจ้ะ ทอดเสร็จแล้วอันไหน อันมันก็คือทั้งห่อทั้งทอดเนาะอย่างที่บอกเลยว่าเอ็มม่ากับพ่อช่วยห่อและแม่เอ็มม่าก็เป็นคนทอด ไม่งั้นมันจะไม่ทันจ้ะ
ท่านตามมาแล้วมั้งแล้วแต่จะแคมซุมควีดบิน
เนี่ย ช่วยกันช่วยกัน
โอ้นาย เดิมอีดาเลย
Noen kjører inn, men vet ikke hvem det er.
เขาสนูเฉยๆเขาเลี้ยวรถเฉยๆไม่ว่า
Snø bare.
Nei, han kommer.
เขาเข้ามาเหรอ
Jeg måtte do.
แคมซุมบิดกระบินเอียงนะ เอ็มม่าเก่งขนาดจ้ะฉีกอันนี้ช่วยแม่เสร็จอันนึงแล้วก็เสร็จสองอันสองห่อเลยด้วยจ้ะเนี่ย
Det er stor bil eller liten bil?
Og dere ruller?
Ja, det var vi som måtte studerte her i dag. Du kan godt få lov å ta over hvis du vil, for det er fulle arbeid.
นายวิเดี๋ยวจ้าดูสาว
<laughs> Jeg tar jo arbeid, ja.
Tar mye arbeid. Hvorfor gjør du det?
<laughs> Nei, det er et godt spørsmål. <laughs>
หลังจากนั้นคุณแม่ลูกแฝดก็มาจากก็อยากให้เขาเอาลูกมาด้วย แต่ว่าเขาบอกว่าลูกเขาต้องเข้านอนทุ่มหนึ่งจากลูกแฝดเนาะเข้านอนทุ่มหนึ่งเขาก็เลยมาทีนี้เขาเห็นห่อปอเปี๊ยะเขาก็เลยจะห่อช่วยแล้วบอกว่าแม่มาก็เกรงใจเขากำลังจะมา ล้างมือห่อจะก็เลยบอกว่าโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเกรงใจเขาเนาะก็คือเขาทำงานอาจจะทำงานเหนื่อยกลับมามาวันเกิดแล้วยังจะต้องมาห่อปอเปี๊ยะช่วยก็เลยบอกเขานะจ๊ะอันนี้ก็ต้มกาแฟรอแขกแล้วจ้ะพอแขกเริ่มมาแล้ว หลังจากแม่ลูกแฝดมาก็ครอบครัวที่มาก่อนเมื่อกี้เนี่ยเขาก็ขึ้นมาจ้ะ ขึ้นมาสมทบกัน ก็ แขกเริ่มมาไม่ใช่เริ่มมากันหมดแล้วด้วยจ้า อันนี้ก็จะเป็นเค้กเค้กแครอทแล้วก็มีคุกกี้จ้ะ แล้วก็ จะมีไอศครีม แล้วก็มีเค้กที่ซื้ออีกอันหนึ่งน้ำโค้กแล้วก็กาแฟกันนี้เลยจ้ะ ทำกันง่ายๆ สวัสดีจ้าเมื่อนี้มาฉลองวันเกิดลูกสาวอีกเลยได้อยากเป็นอย่างคือฉลองดูแถก็อยากฉลองดูนอกจากนั้นมันบ่มีงานอย่างฉลองก็เลยฉลองวันเกิดอีกจ้ะ อืม <laughs> พวกญาติเพิ่นมาเลยจ้ะนับเพิ่นห้าโมงแลงฝรั่งเนาะเพิ่นก็ห้าโมงเพิ่นก็มาเลยหรือว่าสี่โมงห้าสิบห้าก็พอดีนะเด้อจ้ะ กับข้าวก็แล้วแล้ว นี่จ้ะวันเกิดคนนี้จ้ะจัดอีกรอบที่สอง
ที่สาม
<laughs> เอาอย่าที่เออที่สามจัดอีกรอบที่สามแมน
ก็ต้องเอาอังกฤษ
อืม นั่นไปให้มัสวินนั่นที่ได้ นี่ห่อบ้านได้แล้วจะมาว่ามื้อนี้เฮ็ดปอเปี๊ยะแปดสิบชิ้นเนาะ
Jeg har familie kan
เสียไปจักอัน
Sier jeg i London กับเขา
Ja, det er det blir noe rart om ikke
เขาเป็น fire
du skal jobbe bare det hele veka.
ปอเปี๊ยะขายดีไปมากจ้ะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นงานวันเกิด ของคุณสาของแม่แอมมาหรือใครจะทำปอเปี๊ยะตลอดขายดีทุกครั้งเลยจ้ะ
เรียงที่สวยค่ะ เออนั่นแหละน่ารักจังเลย
เนี่ยนี่ให้เอมม่าเรียงสวยๆให้ เค้กจะไม่ค่อยหมดจ้ะส่วนมากปอเปี๊ยะเนี่ยจะได้เพิ่มสองรอบสามรอบจ้ะเพราะแม่เอมม่าทำเยอะเนาะเวลามีวันเกิด ขอถ่ายคุณสาแป๊บหนึ่งจ้ะนี่ คนหล่อของแม่เอมม่าหล่อสุดในดวงใจ
Det er en dyr måned. Ja, jeg kan ferdig på tannlegen nå. Men du må bare på tannlegen.
Nei.
Tuller du?
Det er så dyrt å låne.
Oi, shit.
Hva er renta på?
Fem.
Fem syttifem?
Ja, fem syttifem eller kanskje kan det være seks prosent.
<laughs>
Det er
ที่จริงญาติคุณสามีอีกครอบครัวหนึ่งสามคนเลยจ้ะแต่เขาไม่ได้มาติดธุระมั้ง แล้วก็จะมีน้องสาวคนหนึ่งเนาะที่แม่ว่าเอมม่าว่าไปไปเช็คร่างกายแหละแล้วก็ไปมา ให้ คันแม่ปั้นเราซอ
โอเค
โอ้ยยยยยคำสมวินน่ะนะ เหลี่ยมวินหนาแล้ว
Hvordan det står for?
<laughs> เอมม่าหนูก็ให้น้องเห็นด้วยสิลูกให้น้องเอได้เจอก่อนมั่งเอออืม เล่นเอาตัวอันนี้มาใส่กันนะจ๊ะคิดว่าบ้านเราก็มีเนาะ
แม่จะไป
แปรงเขียว
แม่หาด้วย
แม่หาด้วยเหรอ
Stop video แล้วก็หาด้วย Stop video Mamma, stop video. Du skal være med.
โอ้ยเล่นไม่ได้เพราะแม่ต้องไปดูแขกด้วยลูก
โอเคนะ ไป
อืมไปดูว่าปลาเขากินเค้กกินอะไรไปแล้วค่ะไปแล้ว แขกก็นั่งกินไปนะเพราะว่าเป็นแขกเป็นญาติๆกันทางนั้นแม่เอมม่าก็จะมาห่อปอเปี๊ยะที่เหลือต่อจ้ะแต่เราไม่ได้ห่อให้เสร็จเลยนะคือห่อได้สามสี่ชิ้นแม่เอมม่าก็ไปนั่งกับเขาสักพักก็มาห่ออีกเพราะเกิดว่าถ้าเรามานั่งห่ออย่างนี้ก็เหมือนเราไล่แขกไม่มีมารยาทเนาะจ้ะก็จะมาห่อทีละสี่ห้าชิ้นก็กลับไปนั่งคุยกับเพิ่นแล้วก็มาห่อต่อจนเสร็จจ้ะ อันนี้ไส้เยอะมากๆเพราะว่ามันไส้มันเหลือเยอะ
Det trenger i hvert fall ikke.
Det det trenger ikke, nei. Pupper ja, men ikke det blir nok.
Liksom når jeg
Hvordan gjør du det?
Når vi skulle ansette
Gjerne hud, liksom?
sånn prosessingeniører da, så skulle liksom være med på utvikling av nye produkter. Så litt og igjen. Nei, da gikk ned, så låste ned en del kilo varer.
Ja, det. Ja, bara dra ut. Vänster, ja, rätt upp från.
Ok. Ha det!
Han gikk ned.
Ha det. Ha det.
Ha det bra.
Det er flere kinn igjen sånne jakka må ta her og det på
På når det var mye minusgrader, da. Og det syns jeg er lite.
I anna anna farge.
Jo, jeg tror vi har den.
Egentlig. Så ser det ut med hender.
Sa jeg det, ja?
Ja.
Ja.
Ok, da tar vi mamma.
Det, det vet ikke om vi kan gjøre.
พวกญาติๆกลับแล้วนะจ้ะเขากลับ ทุ่มสี่สิบห้าห้าสิบนี่แหละจ้ะพี่น้องบัดนี้ก็จะได้เวลาเก็บแล้วแม่เอมาจะเก็บแต่ว่าตอนนี้สองทุ่มกว่าเพราะว่าเมื่อกี้ไอ้ ไอ้นิ่มโทรมาเนาะจ้ะเนาะไอ้นิ่มอัน ชีวิตสาวเหล่ในต่างแดนโทรมาเล่นน้ำจ้ะเออโทรมาเล่นน้ำก็เลยคุยกับเพิ่นมาคุยเสร็จแล้วก็เลยสิมาเก็บแต่มาเก็บจงเก็บจาน แล้วก็ของเราก็จะเหลืออันนี้ก็ปอเปียะก็เหลือ เหลือเจ็ดอันด้วยจ้ะให้เพิ่นห่อกลับไปน้ำผู้ใดอยากได้ก็เอาผู้ใดบ่อยากได้ก็บ่เอาเนาะจ้ะเนาะ เอม่าไม่เก็บช่วยแม่เหรอ พี่ออยเลิกงานมาสี่โมงครึ่งแขกมาห้าโมงตอนนี้ก็อาบน้ำขึ้นไปนอนแล้ว เพราะว่าเหนื่อยอันนี้ก็เป็นหน้าที่แม่เนาะจ้ะ แม่ต้องเก็บให้ลูกเนาะ เนี่ย เค้กก็เหลือ เยอะจะไม่ไม่ใช่ไม่อร่อยเด้อแต่ว่าไม่ได้จัดงานวันเกิดนานแล้วเขากินปอเปี๊ยะกันนะจ๊ะจากนั้นแม่เอ็มมาก็จะเก็บของเลยจ้ะเด้อคุณสาก็ได้เวลากดโทรศัพท์เลยจ้ะ ก็คือคุณสาจะไม่ช่วยอะไรเลยแต่ถ้าเราบอกช่วยจ้ะพี่น้องอืม เก็บใช้พลังไอ้นินจาเลยจ้ะเก็บเร็วๆจะได้เสร็จเร็วๆนะจ๊ะเนาะ หลังจากนั้นกาแฟที่มันเหลือแล้วก็มาเททิ้งจ้ะเททิ้งแล้วก็มาล้างอะไรไว้ให้เรียบร้อยเลย อันนี้ปอเปี๊ยะวันนี้ทำแปดสิบชิ้นเนาะแล้วก็ ที่เหลืออันนี้ประมาณยี่สิบห้าชิ้นเนี่ยพี่ออยจะไปให้เพื่อนยี่สิบชิ้นจ้ะ อีกห้าชิ้นนะไว้ให้ทอดให้เอม่ากินมื้ออื่นเนาะจ้ะ วันเกิดที่นอร์เวย์พี่น้องส่วนมากถ้าเป็นเลขศูนย์ลงท้ายเนาะยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบปีเนี่ยก็คือเลขศูนย์ลงท้ายเขาจะจัดใหญ่กว่าปกติได้จ้ะเด้อแต่ว่าอันนี้พี่ออยก็อยากว่าแม่ออยเลขศูนย์ลงท้ายได้นะยี่สิบปีเป็นอย่างคือบ่จัดให้ออยใหญ่แน่ อ่าแม่มาบอกว่ายี่สิบปียังไม่ค่อยสำคัญหรอกลูกเอาเป็นสามสิบสี่สิบห้าสิบปีไปก่อน <laughs> แล้ววันนี้ถามว่าวันนี้ทำไมจัดวันเกิดอีกเพราะว่า อุ้ยตายโต๊ะมันติง เพราะว่างวดก่อนนี่จัดเฉพาะครอบครัวตัวเองจริงๆแล้วพ่อแม่ลูกนี่ลีจ้ะพี่น้อง แล้วก็ส่วนวันนี้จัดนะจัดเป็นของอ่า ของครอบครัวทางคุณสานะจ๊ะนะพวกป้าพวกลุงพวกหลานคุณสาเหลนคุณสามาอะไรเงี้ยถามว่าของขวัญได้อะไรเขาก็จะให้เงินสองร้อยมั่งสามร้อยมั่งบางคนเขาก็จะใส่อันนี้จ้ะเนี่ย อาจจะซื้อขนมนี้ให้แล้วก็จะเอาตังไว้ข้างในห่อนี้พี่ออยไปกินแล้วจ้ะ แช่ตู้เย็นแล้วแม่เอมม่ามากินก่อนนี่แหละ ว่าเกิดวันวาเลนไทน์เขาก็จะบางคนก็จะมีหัวใจให้แต่ไม่เกี่ยวกับวันวาเลนไทน์หรอกแต่บางคนก็จะมีช็อกโกแลตให้ อ่าส่วนน้องสาวแท้ๆพ่อเดียวกันแม่เดียวกันของคุณสานะก็คือเขาวิบให้น้องออยตั้งแต่สิบสี่กุมภาพันธ์ว่าซั่นน้องออยว่าเพิ่นวิบให้ห้าร้อยว่าซั่นพี่น้อง เพราะว่าเขาไป เขาไม่สบายแต่แต่ก็คือหายดีหายดีแล้วแหละแต่ว่าเพียงแต่ว่าเพิ่นไปโรงพยาบาลไปเช็คอีกอย่างนะเพิ่นบ่บ่ได้มาจ้ะแต่เพิ่นก็วิบให้ตั้งแต่วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์แล้วจ้ะอืมนั่นแหละ นี่ก็ จัดแล้วจัดอีกเนาะวันนี้พี่ออยบนเรือบาแต่ว่ากับเพื่อนนะพี่ออยจะไปกินข้าวไปกินอะไรกับเพื่อนอะไรจะไปกินในร้านอาหารกับเพื่อนอะไรเด้อกับโมปนะอืม ก็อย่างที่บอกนะว่านอร์เวย์ เขาจะจัดใหญ่ขึ้นมากว่าปกติเนาะ ถ้าเลขศูนย์ลงท้ายกับรูปว่าเป็นอย่างที่กัน วันนี้ค่ะ พรุ่งนี้อ่ะ ออยบอกว่าบ่ายสอง กว่าๆจะไปหาเพื่อน ที่เคยไปเที่ยวลอนดอนด้วยกันน่ะ ตอนนั้นน้องออยยังไม่สิบแปดปีเนาะ พอแม่เข้าไปแล้วเขาเข้าไปก็แม่มาก็เลยไปฝากเขาด้วย ถึงตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรให้เขา แม่มานึกว่าน้องออย ให้ ทำปอเปียะไปให้เขานานแล้วออยยังไม่ให้เลยฉันก็เลยว่าอีกยี่สิบชิ้นน่ะจะเอาไปให้เขาที่พี่ออยเคยไปเที่ยวลอนดอนด้วยก็คือเขา เขาไม่ได้ เขาไม่ได้ออกอะไรให้หรอกแต่ว่าเขาก็ดูแลลูกเราเนาะนั่นแหละจ้ะประมาณมื้ออื่นให้แม่ทอดให้เด้อออยสิไปให้หมู่ว่าซั่นแล้วอยากพี่น้องขอบคุณหลายขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปแม่เอมาด้วยจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย